อาจาโรวาทโดยท่านพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร 1. บุญบาปสิ่งใดๆใจถึงก่อนใจเป็นรากฐานใจเป็นประธานมันสำเร็จที่ดวงใจ 2. ตัวบุญคือใจสบายเย็นอกเย็นใจ ตัวบาปคือใจไม่สบายใจเดือดใจร้อน 3. ความเจ็บไข้ได้พยาธิอาพาธโรคาเป็นของธรรมดาสำหรับสัตว์โลก 4. เราไม่อยากเป็นกรรมเป็นเวรเราก็ต้องตัดอารมณ์นั่นละให้อยู่ในที่รู้ให้กำหนดดูความรู้อยู่ตรงไหนแล้วเราก็เพ่งอยู่ตรงนั้น 5. ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร 6. กรรมทั้งหลายไม่ได้มาจากอื่นไกลมาจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเท่านี้ 7. พุทธะคือผู้รู้ มันมีอยู่อย่างนั้นมันดับไม่เป็น สูญไม่เป็น 8. จิตของเรามันไม่หยุดให้มันนิ่งมันก็ไม่นิ่ง เที่ยวก่อภพน้อยๆใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลาภวาภเวสัมภวันติ 9. ถ้าคนไม่ได้ทำไม่ได้หัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกลา ที่ไหนเล่าจะมีพระอรหันต์ในโลก 10. ให้สติกำหนดอยู่ที่ผู้รู้อย่าส่งไปข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างอดีตอนาคตกำหนดอยู่ที่ผู้รู้แห่งเดียวเท่านั้นละ 11. พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ใจในใจ 12. ลางคนวัดก็ไม่เข้าพระเจ้าก็ไม่นบวันศีลก็ไม่ละวันพระก็ไม่ถือแล้วจะเอาดีมาจากไหน 13. ให้พากันพิจารณาให้มันรู้มันเห็นลงไปเชื่อมั่นลงไปเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไป 14. จำไว้พุทโธธัมโมสังโฆ ทำอะไรอะไรก็พุทโธกลัวก็พุทโธใจไม่ดีก็พุทโธขี้เกียจก็พุทโธ 15. ท่านสอนให้พิจารณากรรมฐานก่อนหมดเวลาบวช พิจารณาเพราะเหตุใดเล่าเพื่อไม่ให้หลงถือทิฏฐิมานะอหังการ ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขามันจึงหลง 16. เราต้องปฏิบัติอย่างฝากตาย 17 ศีลห้านี้คือขาสองแขนสองศีรษะอันหนึ่ง เรารักษาห้าอย่างนี้ไม่ให้ไปทำโทษห้าคืออันใดเล่า ปานานั่นก็โทษอทินนานั่นก็โทษกาเมนั่นก็โทษมุสานั่นก็โทษสุรานั่นก็โทษพระพุทธเจ้าให้ละเว้นเวรมณีคือละเว้น 18 อยากสวยให้ถือศีลอยากรวยให้ทำทานอยากปัญญาฌานให้ภาวนา 19 จิตของเราสงบเป็นสมาธิมันรู้สึกสบายเย็นอกเย็นใจหายทุกข์หายยากหายลำบากรำคาญ 20 ผู้รู้ไม่ใช่ของแตกของทำลายของตายของดับ